ติดแน่นอนนะครับ ตรงนี้ครับ มั่นใจครับ ชัวร์ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Full Team BTB ตัวที่ผมจัดมาจะเป็นตัว meta หมดเลยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูหน้าตา 11 ตัวจริงกันเลยดีกว่า ไป โอเคครับ เริ่มมาที่ตัวแรกนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นปีที่ถนัดไม่สองเท้านะครับ แต่ว่าพลังนี้ก็พอไหวพอไหว พลังแฝงก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วก็นี่ครับตัวต่อมาครับเควินเดอบรอยครับตัว meta อีกหนึ่งตัวคือพลังมันอาจจะดูแบบไม่ได้เวอร์มากนะ แต่ว่ามันยังเล่นได้นะทุกคนนี่พลังแฝงมีประมาณนี้โคตรเก่งนะครับเดอะบอย แล้วก็ปีกสองข้างนะครับ เป็นเนมานะครับกับพาเวลเน็ตเวดนะครับเน่โอ้โหพลังมันก็ไม่ได้แย่นะทุกคนปีถึงปีมันจะเก่าอ่ะแต่ว่าพลังมันยังใช้ได้นะครับ พลังแฝงก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็คู่กองกลางของเรานะครับ เป็นลุดกุลลิตกับแฟรงค์ไลกาดนะครับนี่โอ้โหแฟรงค์ไลกาดจะมาถึงเรื่องเกมรับนะ
Wow.
แต่ว่ากุลลิตเนี่ยผมเอามาไว้แบบเป็นตัวทำเกมเป็นตัวลุก แล้วก็ให้ไลกาดเนี่ยคอยตัดเกมนะ พลังแฝงก็มีประมาณนี้ มาที่แบ็กสองข้างนะครับ จะเป็นจอร์ดี้อัลบ้ากับคายวอลเกอร์นะครับ เรื่องความเร็วนี่ต้องไว้ใจนะครับ แล้วก็เกมรับนี่ใช้ได้เลยนะ ไม่แย่เลยนะครับทุกคนพลังแฝงก็มีประมาณนี้เลยนะแล้วก็คู่เซนเตอร์ครับ นั่นก็คือมัลดินี่กับริโอเฟอร์ดินานนะครับนี่คือมัลดินี่เนี่ยรู้กันอยู่แล้ว meta อยู่แล้ว วิ่งเร็วมากๆนะครับกับตัวเร็วพลิกตัวเร็ว แล้วก็เล่นเกมรับดีมากๆนะครับ เบียดชนได้ดีเฟอร์ดินานนี่ก็แน่นนะครับ แข็งแรงโอ้โหสุดยอดจริงทั้งคู่นะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับ ผมเลือกมาเป็นอูไลนะเก่งใช้ได้นะครับ เซฟลูกปาฏิหาริย์ให้เยอะอยู่นะครับ 11 ตัวจริงก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ว่ายังเล่นไหวหรือเปล่า เนมาครับ เดอะบอยไปเลวานครับ ข้างบนหลุดครับ เน็ตเวทไซก้อยเป็นประตูครับ เน็ตเวท เอาละ มอลดินี่มอลดินี่จัดให้ หลุดละ เอา มอลดินี่เอาดิมอลดินี่เอาอีกอะ เอาไม่ถึง รายการครับสวนเดอะบอยครับเลวาน ไม่ไปเอาส่งให้เลวาน เดอะบอยครับ ยิงโลเอ้าไม่เข้าซ้ำครับโอ้โหเรียบร้อยเจอซ้ำครับเลวาน กุลิตเลวานควงครับโอ้โหแต่แม่งโดนกันวะเดอะบอยได้ครับยิงโลครับโอ้โหแม่งเข้าได้ไงวะเอ้ยเดอะบอยว่ะ รายการ มองไปกุลิตครับสวนครับเน็ตเวดครับเดอะบอยเห็นแล้วแทงครับไปแล้วครับเน็ตเวดเน็ตเบียดครับเบียดยังไหวครับเห็นเลวานแล้วครับปาดเข้ามาเรียบร้อยครับชาร์จจ่อเลวานครับ รายการเอ้ยเฟอร์ดินานโอเค ไปเปิดไปให้มาดินี่ครับเอ้ยล่างหลุด เนมาครับเนมาแตะให้เดอะบอยครับเดอะบอยโลครับโอ้โหหายเลยเดอะบอย นี่ มันจะมาหลอกอะไรโดนสวนโดนสวนมาลดินี่ครับ มาลดินี่โอ้โหมาลดินี่ของจริงว่ะ เอ้ย มาลดินี่ได้ไหมเอ้ยเอาไม่ฟ้าเว้ย ไปครับเดอะบอยเดอะบอยเห็นข้างล่างครับแทงครับเน็ตเวทไปแล้วครับเน็ตเวทออกมาขนาดนี้ก็ต้องส่งยิงครับโอ้โหเลวาน กูโดนแน่ทรงนี้เอา โอ้โหแม่งเซฟให้ว่ะอูไล ช็อตนี่กูสวนช็อตนี่ล่างครับไปครับเนมาครับ โอ้โหแม่งเหมือนจะไม่ทันเลยว่ะเนมาครับให้มาที่ตรงกลางครับ ไปครับกุลิตให้คืนครับตอกหนึ่งทีครับ แล้วปั่นโอ้โหนึกว่าออกแต่เข้าไปนะครับเดอะบอย เฮ้ยมอลดินี่ เฟอร์ดินานด์ เฟอร์ดินานด์ ไควอเกอร์ ไควอเกอร์แม่งหลอกแม่งหลอกแม่งหลอกแต่ไม่ผ่านครับ เฟอร์ดินานด์เข้าโอ้ รายการครับโอเค รายการครับส่งให้เน็ตเวทคืนครับไปที่กุลิตครับแล้วมาที่รายการครับชิงครับรายการต้องตอกหนึ่งทีครับแล้วก็ยิงโลซ้ายโอ้โหรายการครับมาเองหมดเลยนะครับทุกจังหวะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Full Team BTB Meta ทีมนี้นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าสนุกมากๆเลยนะครับได้รับบรรยากาศเก่าๆมากๆเลยนะครับโอ้โหแต่ก่อนนี้ต้องเล่นกันนะ Full Meta แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหเปลี่ยนไป Full Team หมดแล้วผมเลยกลับมาทำ Meta โชว์นะครับก็ยังเล่นได้สบายบือนะครับยิ่งเกมรับนี่คือแบบเล่นง่ายมากเลยนะเกมรับอะคือแบบเข้าบอลเข้าอะไรคือได้เปรียบตลอดอะผมบอกเลยใครเพิ่งเริ่มเล่นนะผมแนะนำเลยทีมนี้ใช้ไปไม่ถึง 100,000 M อ่ะโคตรน้อยอ่ะทุกคนแต่ว่า AI ก็ไม่เก่งเท่าปีใหม่ๆนะครับแต่ว่าโดยรวมผมให้ทีมนี้ผ่านนะครับผมเล่นได้สบายครับใครอยากทำลองไปทำเล่นดูได้ครับ โอเคครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครอยากพูดคุยกันสามารถ Comment ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
ยังมีต่อ
นี้ก็พอ ไม่ต้องตีเยอะหรอก 20% ติดอยู่แล้ว ดูจากทรง เรียกว่า กลับเข้าสู่ทีม ชนแค่3ทีพอชนซ้าย อีกที 20% เอาอะไรมาไม่ติดไปครับ โอ้โหแลกอย่างนี้ ติดแน่นอนนะครับตรงนี้ครับ มั่นใจครับ ชัวร์ครับติดครับ ไง โคตรเป๊ะ จัดไปครับ ใครแช่งก็ขอโทษด้วยแล้วกันมือผมทอง